มา ดี ไอ วาย สติกเกอร์แชทชิคๆบน iPad กัน โอ เอ็ม จี แค่นี้ก็เปลี่ยนตัวเองเป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักได้แล้ว ทำยังไงบ้างมาดูกัน ถ้าพร้อมแล้วเปิดแอป Procreate แล้วมาเลือกสีที่ใช่กันเลย ส่วนตัวเราชอบใช้ Alpha Lock สำหรับงานที่เน้น detail เพราะช่วยล็อกสีให้เป๊ะตามที่เราอยากได้ และ Quick Shape ก็เจ๋งสุดๆ ถ้าอยากวาดรูปทรงต่างๆ ให้เป๊ะและรวดเร็ว แค่วาดเส้นแล้วลากค้างไว้ ง่ายสุดๆไปเลย ทีนี้เราก็double tap ปากกาเพื่อเปลี่ยนเป็นยางลบ วาดผิดก็แก้แค่แป๊บเดียว แค่ใช้ reference กับ layer เส้น ก็หมดปัญหาการลงสีที่ออกนอกเส้นอีกต่อไป Squeeze ปากกาเพื่อเรียกใช้ Quick Menu สร้าง New Layer เลือก Clipping Mask เพื่อลง pattern ให้อยู่ใน background ที่เราวาดไว้ และยังมีshortcut อื่นๆ ให้เลือกใช้เพื่อความสะดวก ไม่ว่าจะ Flip Merge หรือ Copy ก็ทำได้หมด นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถ squeeze ปากกาไว้บน Artwork เพื่อเลือก layer ที่เราวาดไว้ได้อีก สร้างลูกเล่นด้วย Blend Mode ที่สามารถปรับโหมด layer ให้งานมีมิติมากขึ้น ง่ายขึ้นเยอะเลย และนี่คือสติกเกอร์ทั้ง แปด แบบที่เราออกแบบไว้ ไม่ว่าจะที่ไหน mood อะไร ก็สามารถแสดงอารมณ์ผ่านสติกเกอร์ชิคๆได้แล้ว